ตอนฉันเด็กๆอ่ะ ฉันช่วยพ่อซ่อมรถบ่อย เพราะว่าบ้านฉันเป็นอู่
แล้วแกชอบเหรอ ซ่อมรถดูเป็นงานที่
ผู้หญิงไม่น่าจะทำได้ถูกไหม ฉันชอบนะ ไม่รู้ทำไมเหมือนกันอะ แค่รู้สึกว่ามันเท่ดีมั้ง
น่าอิจฉาแกนะที่ครอบครัวเข้าใจ แล้วก็ happy กับสิ่งที่แกชอบด้วย
ไม่ใช่อย่างนั้นหรอก แกเชื่อปะ เห็นฉันอย่างเงี้ย ก่อนหน้านี้ฉันเคยคบกับผู้หญิงนะ อาจจะเป็นเพราะว่าฉันเรียนโรงเรียนหญิงล้วนด้วยมั้ง ก็เลยไม่ได้รู้สึกว่ามันแปลกอะไรอะ แต่ว่า แม่ฉันน่ะดิ เขาไม่โอเคนะตอนที่ฉันบอกเรื่องนี้กับเขาไปอะ ฉันก็ต้องเข้ามาอยู่กรุงเทพ เพราะว่าไม่อยากอยู่บ้านให้แม่เขาอึดอัดอะ
แล้วจริงๆแกชอบไหนกันแน่
ไม่รู้ดิ แค่ชอบคนที่อยู่ด้วยแล้วรู้สึกดีอะ แค่นี้ก็พอแล้วปะ
แล้วแม่แกรับแกได้ขึ้นบ้างไหม
มันไม่สำคัญแล้วแก แม่เขาก็ไม่ได้อยู่ฝั่งฉันแล้ว ฉันเพิ่งกลับจากจัดการเรื่องงานศพแม่มา
คือฉันไม่รู้เรื่องเลยอะ
ไม่เป็นไร ฉันก็ไม่ได้บอกเรื่องนี้กับใครด้วยแหละ
ฉันก็อยู่กับเจ๊ตามสองคนมาตั้งแต่เด็กอะ พ่อแม่ฉันเสียพร้อมกันทั้งคู่ในอุบัติเหตุ ตอนนั้นยังเด็กอยู่เลยอะ เจ๊ตามก็กลายเป็นเสาหลักของบ้าน ส่วนฉันที่อยู่บ้านเนี่ย ทำอะไรได้ก็ต้องทำไป บางทีฉันก็คิดนะว่าทำไมภาระหน้าที่ความรับผิดชอบของฉันมันมาตั้งแต่ยังเด็ก ต้องทำตัวเป็นผู้ใหญ่ทั้งที่ยังเด็ก บางครั้งฉันแค่รู้สึกว่าอยากมีเวลาไปเล่น ไม่ต้องคิดกังวลอะไร เหมือนเด็กคนอื่นบ้าง แต่ ฉันไม่เคยทำได้เลยว่ะ
รถสตาร์ทติดแล้วนะ ถึงเวลาไปต่อได้แล้ว